สวัสดีครับผมกินเที่ยวหาเห by joe channel พอๆกันแล้วเด้อ9 โมงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมเมนูก็จะเป็นปูจั๊กจั่นนึ่งตะไคร้ครับผมส่วนวิธีขั้นตอนการทำกันง่ายๆครับผมไอ้โจเจียวปูไปล้างทำความสะอาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะเอาขึ้นมานึ่งบนตะไคร้ที่โจเตรียมไว้ในซึ่งครับผมพอหนึ่งปูจนสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการพักไว้แป๊บนึงครับผมแล้วก็จะมาทำการตำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรพิเศษของไอ้ joe channel เองครับผมนี่น้ำจิ้มสูตรนี้ก็คือโจเห็นมาโดนแล้วครับนะพอตำจิ้มเสร็จแล้วโจก็จะเอามาจัดขึ้นบนโต๊ะเพื่อที่ให้ทุกคนได้รับชมแล้วมาแซ่บกับไอ้ joe channel นะครับผมโอเคสำหรับทุกคนที่มีกับข้าวปลากะเตรียมมากินกับโจได้เลยครับนี่เมนูของเราเสิร์ฟเป็นขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปูจั๊กจั่นตัวใหญ่ๆเอฟก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ หนึ่งใช้เวลาหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมนี่ปูตัวใหญ่ ใส่บิ๊กๆเดี๋ยวเรามาแกะเบิ่งๆเพราะว่าปูที่โจซื้อมาเป็นปูจั๊กจั่นที่ตายแล้วครับผมปูสดกิโลหนึ่งเพิ่นขายอยู่ที่220 บาทนะครับนะเดี๋ยวมาลองแกะปูเบิ่งก่อนครับตัวมันก็ส้มสีเบาๆครับผม ข้างในมันสีไม่เนื้อว่าซั่น เอาหลุดปุยลุยออกมาหมดแล้ว แกะปูจั่นเขาที่แกะจากทางกระดองครับเท่าที่โจไป เบิ่งวิธีการแกะของเขาออกมานี่มันก็จะออกมาประมาณนี้เลย กระดองก็จะเป็น มันจะมีน้ำอยู่นะข้างในเดี๋ยวเขาอนุญาตเบิ่งนิดหน่อยกัน หวานนะทุกคนข้างในปูอ่ะโคตรหวานเลย เอ๊ะ อร่อยนะหอมมันมีความหอมครับผมหนึ่งเส้นแล้ว นี่ เบิ่งเนื้อกันทีนี้ แกะออกเลยกินปูนี่ใส่เวลาจังหน่อยครับผมหรือผมก็ดึงกำดึงหลุดๆออกมาเลยวะ ไปเดี๋ยวมาลองชิมกันเบิ่งครับว่าการกินปูจั๊กจั่นครั้งแรกของโจเนี่ยสิรสชาติมันสิ เป็นคือยังจินตนาการเลยบอกแกะออกแล้วเหลือประมาณนี้ครับ ไปกัดกรุบเบิ่งก่อน กินกับน้ำจิ้มเฮาจิ้มซีฟู้ด คลุกเข้าไป นี่ ใส่เลยทีหนึ่งมาครับแซ่บๆเหมือนกันเด้อ เปลือกของเขาไม่ความกรอบครับผม ถ้าเขาแกะได้ดีเขาสามารถยำเลยเด้อ ซีฟู้ดปูกินกับผัก บรรยากาศสินั่งในสตูบ้านนอกของโจนี่แหละครับสตูบ้านๆอาจจะมีเสียงรถแล่นผ่านไปผ่านมาหน่อยจักหน่อยเสียงอาจจะก้องนิดนึง สีสันว่ะ นี่คือใส่ไงเลย มันบอกแกะดู มันตัวมันเนี่ยกระเปียกเดียวอ่ะ ตัวปูหน่อยๆตัวกระดองมันไง ก็จะออกแห้งแกะ ไม่งั้นมันไม่ออก โอ้ ตัวนี้เหมือนจะมีเนื้อเยอะ ขึ้นอย่างตัว ออกแล้ว กลางดึงออกมา งัดให้เละจะดีอย่างหนึ่งคือเขาบ่มีความเหม็นความข้าวครับนะ มีแต่ความหอม หอมกับหวานเนื้อมันจะหวานนะ อะไรอยู่ ก็จะมาตัวนี้ว่าไอ้กระดูกแข็งว่ะ อยากลุยให้เละครับผมมาแกะออกประมาณนี้แหละลองยำเบิ้งที่ยำเลยเพราะตอนละ โอ้ กินเปลือกมันอ่ะคล้ายๆแบบ มันก็เป็นกระดองแบบกินของกินกระดองปูนะ เนื้อหวานครับผมหวานมาก ขาว กระดูกแข็ง บางส่วน แก้มแตงกวา มาทาน
Okay.
มา ตัวกับประมาณฝ่ามืออยู่เลยเห็นจังสิ แต่ดีเขาต้องไปแบบ เอามาแบบตอนมันสดๆมากๆผมว่าน่าจะเวิร์ก อุปสรรคของการกินปูจั๊กจั่นครับแกะกระดองเขาต้องแกะออกในใดครับผมเพราะกระดองมันค่อนข้างแข็งครับ แต่พอออกแล้วใช่ไหมเขาก็รื้อออกเลย ตรงนี้เนื้อเน้นๆเลยสองฝั่งทางเลย เขา ตรงนี้เป็นตรงกองอาหารครับเขาบ่กินแกะออก เพราะปูเขาล้างทำความสะอาดครับผมเป็นตัวล้างทำความสะอาดระดับหนึ่งแล้ว ขัดอย่างดี กล้ามบ่ออก จริงๆเนี่ยยุคกล้ามแบบนี้ครับแต่มันสิบ่หลายมันเรื่อง เอ๊ะ นี่ ขานี่ก็ต้องฮือออก ของกินมันที่ช่วงเนื้อนี่แหละ นี่ โอ้ นี่เนื้อ ขาวมาก คุณมา แต่ตรงนี้มันนิ่มครับผมเนี่ยกลางๆเนี่ยมันที่กรอบๆแกรบๆเนี่ยนิ่ม โอ้ มันน่าหล่นไปเลย มาครับ เดี๋ยวจำกันจำเข้าไปเลย จัดไปเต็มๆครับผมกัดเต็มปากเต็มคำไปเลย คำว่ามันเนื้อมันต่างจากเนื้อ ปูม้าหรือว่า ปูดาว ต่างครับ เนี่ยผมคิดว่าต่างนะ เพราะเนี่ยมันจะยุ่ยๆอ่ะแล้วก็ค่อนข้าง มีความหอมแบบ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะมันไม่เหมือนแบบ เนื้อปูที่โจกินอ่ะ พวกปูม้านะ คือเนื้อมันจะมีแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะกินความหอมอ่ะ คือสิกินบ่คือปูม้าหรือปูไอ้ปูดาวที่โจเคยกินนะอีกตัวนึง จัดเลย เพราะมันมีหม่องกินหม่องเดียวแหละครับมันโตมันนะแต่ผู้ใดสนใจอยากซื้อไปกินก็ ลองเบิ่งครับ เอาไปหนึ่งก็โอเคอยู่ โอ้แต่ตัวนี้ ค่อนข้างไม่สดนะครับ ตัวนี้มันมีคราบดำๆอะไร แต่ว่าแกะออกดีๆก็น่าจะได้อยู่ ผ่ากันนะได้ทั้งสดบ่สด ได้อยู่หรอก ไม่ถึงว่าเพอร์เฟกต์มากแต่ว่าก็ โอเคอ่ะ ไปกัดแซ่บๆกันครับ ตัวนี้เนื้อบ่หวานจืด สู่สามตัวหันไปเลย เนื้อจืด สลัดจังหวะเนาะ เข้ากันครับโอเคครับไม่ต้องสับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามาชมจนจบคลิปนะครับชื่นชอบไปโจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าอยากให้โจทำเมนูอีกอย่างก็แนะนำได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไอโจและก็ศัตรูบ้านนอกของผมขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจุ๊ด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 